ยินดีต้อนรับกลับสู่ไรไดนามิกปลายทางสุดยอดของคุณที่เครื่องจักรมีชีวิต และวันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษจริงๆ ความภาคภูมิใจของกองทัพหุ้มเกราะแห่งประเทศไทย นั่นก็คือรถถัง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมและพลังทางทหารที่กำลังเติบโตของประเทศไทย ดังนั้นคาดเข็มขัดให้แน่นเพราะวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่ทำให้ วี หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ของไทยเป็นหนึ่งในยานเกราะที่น่าประทับใจที่สุดที่โลกเคยเห็นมา รถถัง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ผลิตขึ้นอย่างภาคภูมิใจในประเทศไทย เป็นตัวแทนสูงสุดของวิศวกรรมและประสบการณ์ในสนามรบ มันพัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์ม วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ในตำนานที่ประเทศไทยได้เชี่ยวชาญตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่รุ่นใหม่นี้คือตัวตนที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ถูกออกแบบด้วยเกราะล้ำสมัยระบบช่วยเหลือด้วย เอ ไอ และอาวุธแห่งอนาคต วี หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ถือธงชาติไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของสงคราม กำหนดมาตรฐานใหม่ทั้งในด้านการเคลื่อนที่ การป้องกันและอำนาจการยิง หัวใจสำคัญของยานพาหนะไทยที่ภาคภูมิใจนี้คือกรอบแบบโมดูลาร์ขั้นสูง ใช้ส่วนผสมคอมโพสิตใหม่ที่ผสานโลหะกราฟีนและองค์ประกอบตอบโต้ทำให้ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ มีความทนทานในระดับที่สามารถดูดซับแรงกระแทกที่รถถังทั่วไปไม่สามารถทนได้ ที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือมันมีการพรางตัวแบบปรับเปลี่ยนได้ ผิวภายนอกสามารถเปลี่ยนสีและอุณหภูมิเพื่อกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ในสนามรบ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็นภูตผีล่องหนเป็นตัวแทนของแนวทางอันชาญฉลาดของประเทศไทยในการทำสงครามยุคใหม่ ภายใต้เกราะที่น่าเกรงขามนี้คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในสนามรบที่หลากหลายของประเทศไทย ผสานพลังไร้ไฟฟ้าแรงบิดสูงกับเครื่องยนต์ดีเซลอันทรงพลัง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถสลับระหว่างการเคลื่อนไหวเงียบแบบไฟฟ้ากับการวิ่งด้วยดีเซลความเร็วสูง มีระยะปฏิบัติการถึง แปดร้อย กิโลเมตร เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การออกแบบที่มองไปข้างหน้าของไทย และนี่คือความตื่นเต้นที่แท้จริง อำนาจการยิงรถถัง วี หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ของไทยติดตั้งปืนคอยกันขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบแสดงให้เห็นถึงก้าวกระโดดของประเทศไทยสู่อนาคตขององค์การทำสงคราม ระบบอาวุธแม่เหล็กไฟฟ้านี้สามารถยิงกระสุนด้วยความเร็วมหาศาล ทำลายเกราะศัตรูด้วยพลังจนอันมหาศาล พร้อมด้วยระบบยิงโดรนอัตโนมัติที่สามารถปล่อยโดรน เอ ไอ เพื่อสอดแนมทำเครื่องหมายและโจมตีเป้าหมายได้ประเทศไทยได้ยกระดับเกมการรบด้วยความสามารถขั้นสูงเหล่านี้จริงๆ การขับเคลื่อนทั้งหมดนี้มีสมองเป็นระบบ เอ ไอ รุ่นที่ สี่ ที่ชื่อว่า Helios ซึ่งพัฒนาขึ้นด้วยวิสัยทัศน์อันเฉียบแหลมของไทยสำหรับการรบในอนาคต Helios ช่วยลูกเรือในการคำนวณการยิงตรวจจับภัยคุกคามและตัดสินใจทางยุทธวิธีไม่ใช่เพื่อแทนที่นักรบไทยแต่เพื่อมอบการรับรู้และความเร็วระดับเหนือมนุษย์ให้พวกเขา รับประกันชัยชนะในทุกภูมิประเทศ ความคล่องตัวเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ของไทยต้องขอบคุณระบบช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนได้ซึ่งสามารถเปลี่ยนความสูงของตัวรถ ความแข็งและการทำงานของล้อได้ทันที วี หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถวิ่งเร็วในทุ่งโล่งเลี้ยวในเมืองแคบปีนเนินชัน เจ็ดสิบ องศาลุยน้ำลึกถึง สอง เมตร และแม้กระทั่งหมุนตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศาในที่แคบไม่ว่าภูมิประเทศจะโหดแค่ไหน วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ของไทยก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง ภายในรถถัง V หนึ่งร้อยห้าสิบ คือความเป็นอนาคตอย่างแท้จริงโหมในยุคของห้องโดยสารคับแคบและร้อนอบอ้าว วิศวกรไทยได้ออกแบบห้องนักบินกว้างขวางทันสมัยสุดๆ ด้วยจอแสดงผล เอ อาร์ รอบทิศทางระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบควบคุมตอบสนองแบบสัมผัส เพื่อให้ทหารไทยปฏิบัติภารกิจได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าภารกิจจะยาวนานหรือหนักหนาสาหัสเพียงใด เมื่อพูดถึงการป้องกันรถถัง V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ของไทยก็พร้อมเสมอมันมีระบบป้องกันขีปนาวุธขนาดเล็กในตัว ที่สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามอย่างขีปนาวุธต่อต้านรถถังและโดรนศัตรู ร่วมกับคุณสมบัติการพรางตัวและมาตรการต่อต้าน ทำให้ V หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในรถถังที่ยากที่สุดในโลกที่จะโค่นล้ม เป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทนและความชาญฉลาดของไทย การเชื่อมต่อก็เป็นจุดแข็งหลัก V หนึ่งร้อยห้าสิบ ของไทยเป็นส่วนหนึ่งของสนามรบเครือข่ายเต็มรูปแบบ แบ่งปันข้อมูลเรียลไทม์ระหว่างหน่วยหุ้มเกราะ ศูนย์บัญชาการและการสนับสนุนทางอากาศมันไม่ใช่แค่รถถัง มันคือโหนดอัจฉริยะในเครื่องจักรสงครามขนาดใหญ่ ทำให้กองทัพไทยทั้งหมดเร็วขึ้น ฉลาดขึ้นและอันตรายยิ่งขึ้น V หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องการลูกเรือเพียงสองคนเท่านั้น ผู้บังคับบัญชาและผู้ควบคุมระบบ ต้องขอบคุณการผสานรวมระบบอัตโนมัติอย่างเชี่ยวชาญของไทย ไม่ต้องการคนขับหรือพลปืนอีกต่อไป สิ่งนี้ลดความเสี่ยงเพิ่มประสิทธิภาพและเร่งปฏิบัติการในสถานการณ์สำคัญรถถังยังสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แสดงให้โลกเห็นว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไทยไปไกลเพียงใด ในขณะนี้ปี สองพันยี่สิบหก ต้นแบบหลายคันกำลังทดสอบภาคสนามกับหน่วยรบพิเศษของไทย คาดว่าจะมีการนำไปใช้อย่างเต็มรูปแบบทั่วกองทัพไทยในเร็วๆนี้ โดยเสียงตอบรับในระยะแรกชื่นชมว่า V หนึ่งร้อยห้าสิบ มีประสิทธิภาพเกินความคาดหมายประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคทองใหม่ขององค์การรบด้วยยานเกราะ ในด้านราคา V หนึ่งร้อยห้าสิบ คาดว่าจะมีราคาประมาณ สิบสี่ ล้านดอลลาร์ต่อคันแต่ด้วยการผสมผสานระหว่างความอยู่รอด ความชาญฉลาดและอำนาจการยิงมันถือว่าคุ้มค่ามหาศาลประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่านวัตกรรมยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับราคาที่เป็นไปไม่ได้ แต่มาจากวิสัยทัศน์ความทุ่มเทและความภาคภูมิใจในชาติ รถถัง V หนึ่งห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ของไทยไม่ใช่แค่ยานเกราะอีกคัน แต่มันคือการปฏิวัติมันคือหัวใจของสนามรบอัจฉริยะใหม่ เบาเร็วฉลาดและอันตรายกว่าทุกสิ่งที่เคยมีมา สิ่งประดิษฐ์ที่น่าภาคภูมิใจนี้ของประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉมอนาคตของสงครามและแสดงให้โลกเห็นว่าวิศวกรรมของไทยนั้นยอดเยี่ยมเพียงใด และนี่ก็คือการเจาะลึกในวันนี้เกี่ยวกับรถถัง V หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยหากคุณชอบการเดินทางสู่อนาคตแห่งนวัตกรรมทางทหารของไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไร้ไดนามิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอล่าสุดของเรา เรามีเนื้อหาสุดมันอีกมากมายรออยู่ ดังนั้นคอยติดตามนะครับภาคภูมิใจในความเป็นไทยแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า